เทศกาล FUTTIES Team 5 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ มีตัว AD สัตว์ 99 ออกมาโคตรเยอะ SBC ก็โคตรเดือดในวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการ์ดทั้งหมดที่เข้ามาในเกมที่เพื่อนๆ มีโอกาสเปิดลุ้นหากันนะ รวมถึง SBC แล้วก็ Objective ให้ทำในช่วงโค้งสุดท้ายของช่วงเทศกาล futties นะรวมถึง season Progress เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆหลายคนน่าจะเก็บเวลกันไปจนถึงฮาแลนด์กันละเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกดซ้ายผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลยครับ ว่าจะมีใครบ้าง Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับเดวิดเบคแฮม 99 ซอน 99 ลูซิโอ 99 คาชาลุย 99 กองเต้ เอ็นคุนคูเลยน่ะ เชฟเชนโกโลลองบลอง นี่ตรงนี้นะ ยอเลนเต้ ลิเซ่ เบอร์บตอฟ ลุงเบิร์ก อาดามาตาโอเล่ โตดิโบ แล้วก็เอียโลนะครับ คือการ์ด on pack เนี่ยบอกเลยว่าก็ยังเดือดกว่า week ที่แล้วนะ แล้วก็พวกแก๊งพวกอาร์ไดโรนัลดินโญ่การ์ดเกลเดอะเกมไอคอนที่เป็น futties Badge 3เนี่ยก็ยัง on pack พร้อมกันหมดเลยนะครับ เข้าเกมมาปุ๊บเขาบอกว่าเข้า futties week 5เนี่ย จะแจกแพ็ค85คูณ3ให้ทุกคนด้วยขอบคุณครับ แล้วก็มี Objective ให้ทำกันเยอะเลย นี่เดือดไหม ตึงๆเลยอ่ะ บอกเลยนะครับซอน 99 นี่ก็ end game แน่นอนเนาะลูซิโออย่างเงี้ยแอเรียลจิ้งจอกบล็อก โอ้โห 99 เดือดมาก ยังไม่มีนักเตะอาร์เซนอล on pack นะ แต่ตัวใน SBC มันมาไง เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่าเป็นใคร Daily Login ยังอยู่นะสำหรับ week นี้นะครับ ก็อย่าลืมทำกันนะ 94 PTG ตรงนี้รีไม้ทำอีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็อันเก่าที่เป็น PTG อันเนี้ยมันก็ยังอยู่นะ แต่ว่ารอบเนี้ยมันก็ add การ์ด futties Team 5 เข้าไปเปิดลุ้นใน SBC อันนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ซอนเนี่ยใน 92 PTG อันเนี้ยก็มี แต่ว่า 94 อันเนี้ยยังไม่มีทีม 5 เข้านะครับสำหรับอันนี้มีแล้วก็ทำได้เหมือนเดิมเลย repeatable เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่สะดวก นี่ นี่ โอ้โหแต่ผมยังเล่นซีเรียลได้กา rtg อยู่แล้วผมน้ำตาไหลตายแล้วนะเนี่ย เสียดายอ่ะผมเล่นไม่ถึงอ่ะนี่ผมเลิกเล่นไปนานแล้วไงสำหรับโอเดกาตัวนี้7 98 การ์ดมีมงกุฎนะ skill 5 weak 5 high medium ขาซ้าย ลงได้ CM CM แล้วก็ CF นะครับเพื่อนๆต้องเล่นกลางรุกตำแหน่งเดียวนะกองกลางตัวรุกเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดแน่นอนแต่ผมแอบเสียดาย trait Invisible อะปกติโอเดกาตอนที่มี Invisible มันส่งทะลุช่องตึงมาก แล้วก็ตัวนี้มันก็เพิ่ม trait มาเยอะนะ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ rapid quick first step อะไรเลสอะไรพวกนี้ trait เหมือนเดิมหมดเลยครับ แค่เปลี่ยน Invisible ไปเป็น ping pass แล้วก็เทคนิคเงิน up เป็นทองที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดนะครับโอเดกาก็ถ้ามาเล่นนาทีนี้ผมไม่รู้ว่ายังจะโหดอยู่ไหมผมเอาว่าอาจจะไม่โหดเท่าไหร่แล้วอะ เดี๋ยวจากสภาพแล้วนะ ถ้าช่วงนี้นะ แต่ว่าผมก็ทำแน่นอนเพื่อนคนไหนสนใจก็ตามกันมาแล้วกันนะครับ squad ก็มีแค่8 squad เท่านั้นเองนะ แต่ rate ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ตอนนี้ราคายังไม่ขึ้นมานะว่าเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่แพงมากแล้วเพื่อนๆก็สามารถทำได้แน่นอนจากการ loop 80คูณ10อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด8 squad แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจัดไปเล่นกันแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่พาไปดูเลย นี่ อันนี้ของหนัก อูเซบิโอ ดาซินวาเฟเรรานะครับเจ้าเสือดำแห่งทีมชาติโปรตุเกสยุคปี 60 นะ skill 5 weak 5 เหมือนกัน high medium ขาขวา finesse shot power shot technical quick first step shooting 99 เดือดเดือดทีนี้อูเซจะเร็วกว่าเดิมอีกเพราะมี quick first step ทองแบบนี้นะครับ ค่อนข้าง perfect มาก ๆ เลยสำหรับกองหน้าที่จะอยู่ในเกม 100%นะครับ ก็ทำได้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจตรงนี้ก็จะแพงกว่าเมียแฮมอีกนิดนึงด้วยเพราะผมเห็น squad 94 อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะตีว่า 20 squad นั่นแหละนะครับ แต่มันมี squad 94 ด้วยไง เนี่ยตัวเลขมันขึ้น 93 ก็จริงนะ แต่อันนี้มัน 94 นะเพื่อนๆ เห็นปะเนี่ยในรูปตรงสี่เหลี่ยมๆตรงนี้มันขึ้นว่า 93 นะ แต่แบบมันจริงๆมัน 94 นะเนี่ยเห็นชื่ออยู่เนาะ เนี่ย 94 มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 8 อันนะครับ ก็ทำกันได้เลยนะ ไม่เสียเงินแน่นอนนะครับ ก็ loop ๆค่อยๆหยอดๆไปเรื่อยๆนะ มีเวลาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย82 VP ก็ยังอยู่ก็คือ loop ก็ออกสีก็รัวๆอยู่แล้ว pack exchange ปั่นการ์ดได้แน่นอนใส่ 89กลับไปยังไงออกมาให้กำไรนะครับทำเยอะๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตี 84 85 มาเหมือนเดิม step เดิมทั้งหมดนะครับ ยังทำได้เยอะอยู่นะ แต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้ซึ่ง SBC อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะรีมาใหม่ ให้อีกอันหนึ่งผมว่ามันน่าจะเพิ่มจำนวนนะ อาจจะเป็น 84คูณ10 อาจจะ 10 อันแล้วก็ได้พรุ่งนี้แล้วก็ 85 อาจจะเพิ่มเป็น 5 อันหรือ 7 อันขึ้นมาก็ได้ด้วยความที่ดูจากสภาพ SBC ที่ค่อนข้างแรงแบบนี้เดี๋ยวมันต้อง boost ขึ้นมารวมถึง rate ในการเปิดก็คงจะออกตัวสีได้มากขึ้นนะ ก็จะเท่านี้เลยนะครับสำหรับตัวที่มานะ แล้วก็ Exchange มา Key Match Up Pack Loop ก็จัดกันได้เต็มที่เหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะ ก็ตั้งใจว่าจะพามาดูโอเดกากับอูเซนี่แหละนะ โอเค Objective เป็นยังไงกันบ้าง ตัวผมเองเนี่ย ตอนนี้จะเวล 40 หมดละทั้ง2 ID เลยนะครับ เรียบร้อย quest มันเยอะ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีมาให้อีกนะ เพื่อนๆน่าจะ unlock ฮาแลนด์กันได้นะครับ ทุกคนอ่ะมาในไลฟ์กันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแปล quest ย้อนให้ตัวนี้ด้วยนะตัวนัสวายตัวนี้นะครับ ยังทำได้อยู่นะ ในนี้มี XP 1,500นะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันสำหรับเพื่อนๆที่ขาดเลเวลนะครับ quest อันนี้ก็ไม่ยากด้วยนะ อันแรกนี่assist 5ประตูด้วยเตะทีมชาติเยอรมันนะครับใน Squad Battle rank FUT Champ นะ เกมเดียว 5 ลูกเลยก็ได้ครับ ผ่านเลยนะอันนี้นะครับ อันที่ 2 เล่นให้จบ 5 เกม Squad Battle rank FUT Champ นะมีนักเตะจากลีกบุนเดสลีกาลงตัวจริง 3 ตัว อันที่ 3 ชนะ 4 เกมนักเตะบุนเดสลีกาลงตัวจริง 3 ตัว ชนะ 4 เกมนะ แล้วก็อันสุดท้ายทำประตูให้ครบเกมมาลูก 6 เกมนะ ก็ไปเล่นเรื่อยๆ นักเตะกองหน้าเพื่อนๆไง pace ก็ต้องเกิน 95 อยู่แล้วเนาะสำหรับหัวข้ออันนี้นะทุกคนนะเรียบร้อย Daily Login อันนี้ 5 วันนะครับทำต่อเนื่องก็ได้แพ็ค boost ทุกวันนะครับ ซึ่งอยู่ใน SBC นะ แล้วก็ week นี้มี Futties Champion Play ในการแจกแพ็ค boost สำหรับการเล่น FUT Champ นะครับ ทั้ง Play Off แล้วก็ Final เลยนะ เล่นให้จบเฉยๆนะครับ อันนี้จะกินเวลา2 week แล้วเพื่อนๆจะเล่น week นี้ทันที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าทันอีก week หนึ่งนะครับ เล่นให้จบ 30 เกมอันนี้ก็จะได้แพ็คตามนี้เลยนะ แต่ว่าจะมี quest ที่จัดทีมอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นชนะ 5 เกมกับ 10 เกม แต่ว่าอันนี้จะนับเฉพาะ FUT Champ Final เท่านั้นนะ มีนักเตะการ์ด futties ที่เป็นสีชมพู ลงตัวจริงน้อย 7 จาก 11 ตัวนะครับ แต่ว่าผมไปลองมาแล้ว มันต้องเป็น futties ปกติเลยครับ แต่ผมไม่ชัวร์ futties Hero ได้หรือเปล่านะ เพื่อนๆคนไหนไปลองแล้วก็บอกกันหน่อยแล้วกัน ผมมาลองเอา futties ธรรมดาใส่ผสม futties Hero แล้วก็ futties Icon เป็น 7 ตัวมันไม่นับมันเหมือนมันไม่นับไอคอนแน่ๆแล้ว แต่ฮีโร่ผมไม่ชัวร์นะครับ ถ้าใครอยากจะทำนะ แต่ถามว่าจะไม่ทำจะเป็นอะไรไหมผมคิดว่าไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่ามันแค่ 84คูณ10 กับ 86คูณ2เองครับ ก็จัดนักเตะ futties Icon ที่เพื่อนๆมีเหอะส่วนใหญ่ก็ใช้กันหดตัวโหดกันอยู่แล้วเนาะถ้าเอาออกไปหมดมันก็จะ เสียเปรียบหรือเปล่าใช่ไหมบางคนมีอานงอานายต้องมานั่งจัดเอาออกมันก็ไม่คุ้มทั้ง10เกมเลยนะ ก็ถึงมันจะดีตรงที่มันได้พ็อปตัวนี้แหละ แต่ผมคิดว่าเพื่อจะใช้ตัวนี้ใช้ฮาแลนด์ก็ได้ ฮาแลนด์ตัวฟรียังเก่งกว่าเยอะเลยใช่ไหมเอามาก็ไม่ได้ใช้หรอกตัวเนี้ยก็คิดซะว่ามันแจกแพ็ค boost แล้วกันนะครับ แล้วก็ Daily Play เนี่ยก็วันละ 3 เกมเหมือนเดิมทำครบเพื่อนๆจะได้ตัวนี้นะ เป็นตัวแจกใหม่ที่เพิ่งเข้าวันนี้เลยก็คือ เทอร์รี่คอเรีย <laughs> เอ้ย น่าสนใจไหม ผมไม่แน่ใจเลยเพื่อนๆ ลองดูแล้วกันก็ดูน่าสนใจอยู่นะ เป็นแบ็คเชิงเกมรุกนิดนึงนะครับ มีจิ้งจอก Bruiser Trickster แล้วก็ Quick First Step นะโอ้มันแจกนักเตะหญิงมาในนี้อีกแล้ว เอามาให้ไปย่อยต่อ <laughs> ผมชอบเหมือนกันนะ เหมือนเมื่อวานเลย เอ้ยเหมือน week ที่แล้วเลย week ที่แล้วมันแจกเกโยโร่ไง ทุกคนจำได้ป่ะ เอออันนี้ก็แจกตัวนี้มาอีก อ่ะเฮ้ย EA มันแจก fodder สัตว์99 มาเว้ยเพื่อนๆ เอาดีๆ <laughs> เออ มาดิ มาดิ เอาไปทางอูเซ เฮ้ย แต่ตัวนี้อาจจะโหดว่ะสวนสัน99 เลยเหรอ5ฟุต4 high medium 55 finesse shot rapid pace proven first touch อู้เดือดหรือเปล่าตัวนี้โอ้ลงกองหน้าได้ซะด้วย เล่นไม่กี่เกมก็ได้แล้ววะดิ ประมาณ 7 เกมเองครับ ไม่ใช้ก็เอาไปย่อยเนาะก็99 อ่ะ เอาไปก่อน เนาะเอาไปก่อน เอาไปก่อน มีแพ็คแจกลายทางด้วยแต่ไม่มี XP นะ ดู quest กันเลยทำประตูลูก finesse shot 6 ลูก เกมเดียว 6 ลูกเลยก็ได้ครับ ใครทำประตูก็ได้นะ assist ส่งทะลุช่องปุ่มสามเหลี่ยม 5 ลูกใครเกมละลูก 5 เกมสิ Battle Match นะ assist ส่งทะลุช่องเกมละลูก 5 เกม ใครทำก็ได้ครับ อันนี้เล่นให้จบ 7 เกม มีนักเตะจากทีมชาติอเมริกาลงตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ Squad Battle rank FUT Champ นะเหมือนเดิมแล้วก็อันสุดท้าย ชนะ 6 เกม มีนักเตะจากทีมชาติอเมริกาลงตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัว เออ เอาจริงถ้าไม่ได้ไปทำให้เพื่อนๆมีนักเตะอเมริกาครบปะล่ะ เออ ถ้าไปเล่นใน FUT Champ อเมริกา มันก็มีเมียแฮมมาตัวหนึ่งแล้ว แต่คนอื่นเนี่ยเพื่อนๆต้องไปหาประกอบอีกนิดนึง ไม่งั้นก็ไปปั๊มกระบอดก็ 7 เกมมาพอดีนะครับ ได้ทั้งหมดนะ โอเคหมดแล้วนะในนี้นะครับ แล้วก็ตรง season ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับวีนี้ก็เท่านี้เลย แล้วก็เก็บเลเวลกันไปนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คง SBC Objective มาให้ทำเพิ่มอีกแหละผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ โอเค ต่อไปช่วงเวลาที่เหลือของวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการ์ดในเว็บ FUTBIN กันต่อเลยครับ Let's go มาดูกันเลยเข้ามาในเว็บ FUTBIN แล้วนะเพื่อนๆนำทีมมาก็จะเป็นเดวิดเบคแฮม stat 99 พร้อมรูปที่แบบโคตรเท่เลย การ์ดลง CM ได้นะ เล่น Box to Box ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เล่นตรงนั้นโหดด้วย แล้วถ้าเล่นปีกเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะคือปกติการ์ดเบคแฮมอ่ะส่วนใหญ่เล่นปีกไม่ค่อยไหว แต่ถ้ากลางรุกอ่ะผมว่าโอเคเลยกลางรุกกับ Box to Box สวย แต่ถ้าปีกแบบปีกเชิงเล่นแบบเจซินโยกาลินชาอาจจะไม่ไหวเพราะว่าอาจจะ ไม่ใช่ทางของเขาเท่าไหร่แต่เรื่องการจ่ายบอลเนี่ยตัวนี้ดีแน่นอน แล้วมีส่งทะลุช่องอีกมี Quick First Step Finesse Shot ปั่นนอกกรอบได้แน่นอน แล้วก็บอกเลยว่าอยู่ระดับ top ในเกมแน่นอนแล้วจะติดว่ามันจะช้าไหมอ่ะผมว่าตัวนี้อาจจะไม่ช้าแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เพิ่ม stat มาจากตัวเก่าในเกือบ 10 stat เลยนะ ดูดิ stat บวกมาเยอะจริงๆสำหรับใบนี้นะครับ ตึงมาก ตอนนี้คือ 15 13 ล้านนะเบคแฮมก็น่าจะแพงสุดของไอคอนที่ on pack ในวันนี้แล้วแหละ ถ้าเพื่อนจะเอาไปเล่น box to box เนี่ยเขาก็ใส่ Chem Anchor กันนะ ซึ่งเล่นได้แน่นอนนะ เพราะว่า defense สูง อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงเล่นได้นะครับ ก็ใส่ anchor ไป แต่ถ้าจะเล่นเป็นกลางรุกเนี่ย ผมว่าเขาใส่ finisher กันเหรอ เออใช่ finisher ดี เพราะว่าตรงนี้ได้ dribbling ตรงนี้ agi max ตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ boost ค่า shooting นิดนึง finisher แล้วกันถ้าเล่นเป็นแนวรุกนิดนึง ไปต่อโลลองบลอง แต่ 97 มีจิ้งจอก aerial slide tackle jockey โหเดือดเลยตัวนี้ pace มาแตะ 90 แล้วด้วยนะโลลองบองปกติก็เป็นกองหลังที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้มันยังไม่มีตัวตึงๆมาเท่าไหร่ภาคนี้นะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่า ไม่แพงและเก่งแน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นกองหลังตัวหนึ่งที่เพื่อนๆทุกคนอยากได้ที่กำลังมีปัญหาว่าขาดกองหลังขาดกองหลังกันเนี่ย ตัวนี้น่าจะเปิดออกไม่ยากมากด้วยนะครับก็ใส่ Chem Shadow ไปได้เลยเพื่อเอา defense 99 นะครับ แล้วก็ดีเลยอ่ะ work rate อะไรก็ดีสูงด้วย6ฟุต4นะครับลงบอลในเกมค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะ เพื่อนๆก็เอาไปจัดเล่นกันได้เลยนี่ perfect เลยนะตัวนี้ดีแน่นอนนะครับ จริงๆการ์ดมันลงกลางได้ด้วยนะ แต่อย่าเอาไปเล่นเลยนะ เล่นกองหลังตำแหน่งเดียวนั่นแหละดีแล้วนะครับอ่ะไปต่ออันเดรเชฟเชนโกskill 4 weak 5ไม่มี finesse shot ด้วย แบบนี้มาเป็นตัวหลอกแน่นอนนะครับ แต่ว่าในเกมเชฟเชนโกก็เล่นค่อนข้างสนุกนะ ต้องใส่ Chem Engine อยู่แล้วตัวนี้ ตั้งแต่ภาคก่อนแล้วมันก็คือเล่นได้สำหรับทีมเพื่อนๆเริ่มต้นนะเมื่อก่อนปีที่แล้วมันมาเป็น SBC ช่วงผมก็เอาไปเล่นอยู่แบบทีม ID ใหม่เงี้ยก็ค่อนข้างชิลเลยนะครับ ถ้าใครชอบเชฟเชนโกแล้วก็จัดไปเฟอร์นโดเอโลโอ้โห ตัวนี้มาเป็นตัวย่อยแน่นอนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะพอเล่นได้แหละ ตอนนี้30,000กว่า เหมือนไอ้เนี่ยนะเหมือนแจ็คเก้นคอยเลอร์ week ที่แล้วอะพอเล่นได้แต่อย่าเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ผมว่าต้องใส่ chem เป็นอะไรเนี่ย จะเล่นจริงๆเหรอเพื่อนๆนะถ้าจะเล่นจริงๆก็ใส่ Catalyst แหละ ผมว่า defense มันล้นแล้ว นี่นี่เพิ่ม passing ตรงนี้หรือจะเอา engine ก็ได้นะครับ เล่นกองหลังนะ ไม่มีจิ้งจอกไม่มี aerial อะไรเลยนะ trait ก็ไม่โหดนะแถมในเกมมันก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับสำหรับฮีโร่ใบนี้นะ ไปต่อดีกว่าต่อไปก็จะเป็นการ์ดฮีโร่แล้วนะครับนำทีมมาโดยลูซิโอ ดาซินวาเฟเรรากองหลัง end game แน่นอน 100%ปีที่แล้วเนี่ยก็โคตรโหด แล้วคือลูซิโอคือตัวที่ผมใช้ในทีม end game ผมปีที่แล้วนะ อยู่ในเลเวล top 3อะผมว่าได้แน่นอน defense 99 แบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม strength 99 pace ก็ดีบล็อกอันนี้ก็บล็อกถามว่าบล็อกนี่underrate มากเลยนะบล็อกนี่ติดบ่อยนะตรงกองหลังอะมันจะขยับไปบล็อกลูกยิงฝั่งนู้นแบบดีมากๆเลย แล้วก็สองเท้าอีกนะครับจิ้งจอก aerial ก็เป็น trait ที่ดีอยู่แล้ว รูปร่างก็ดี AI ก็ดี perfect จริงๆ ใส่ได้ 2 อันนะ Engine กับ Catalyst เหมือนเดิม จริงๆ Engine ใส่ได้จริงๆนะ ผมไปลองมาแล้วตอนผมใช้วิดิกที่มัน defense ล้นน่ะมันก็ได้ครับ แต่ผมมาแอบจะอยากให้ pace มัน max มากกว่า ถ้าให้ผมเลือกผมก็ยังเอา Catalyst อยู่นะ เพื่อจะเอา pace ตรงนี้ max เฉยๆแต่มันเลื่อนอยู่แล้วลูซิโอแพงมากตอนนี้ <laughs> สุดยอด 14 ล้านไปเลยนะ เวลานี้นะ ใครเพื่อนๆเปิดได้ก็ขอให้ได้กันนะ ขอให้โชคดีครับ ไปต่อกันที่ดิมิท่าเบอร์บาตอฟนะ 25,000นะตัวนี้มาอัปเกรดจากตัวเก่าเยอะไหมประมาณ 3-4 stat เท่านั้นเองนะก็ตามราคาทุกคน แต่ก็การ์ดทีมเพื่อนๆมือใหม่เพราะว่าผมว่ามันจะช้าครับ ไม่มี Quick First Step ไม่มี Rapid อะไรเลย มันก็จะเป็นแบบตามสไตล์เขาอะแบบศิลปินน่ะสไตล์ศิลปินน่ะเพื่อนๆชีวิตจริงเล่นยังไงในเกมก็อย่างนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดจับแล้วแบบหวดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ first touch แล้วก็ยิงลอยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าส่งทะลุช่องอาจจะลำบากนิดนึง <laughs> สำหรับแบบว่าตอนมาแต่ในเกมเท่มากผมก็ชอบเล่นนะ แต่ว่าถ้าเอาณเวลานี้ แต่ประมาณนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้จริงๆ ผมก็เชียร์ว่าเป็น Engine แล้วกันนะครับ น่าจะเป็น move ที่ดีที่สุดเพื่อได้ max ตรงค่า dribbling ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเค ไปต่อเพดดี้ลุงเบิร์ก โอ้โห จริงๆเลยคิงลุงเบิร์กมาสักทีนะ ตอนนี้ก็ตามสไตล์เลย ปีที่แล้วจริงๆผมเล่นการลุงเบิร์กมาตั้งแต่ตอนภาค 22แล้วนะที่เข้ามานะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเท่แล้วผมก็เล่นสนุกของผมอะไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ผมชอบมันเท่ดีหัวมันจะแดงๆ ไม่รู้ว่าตัวนี้น่าจะเป็นโมเดลหัวแดงเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนตัวเก่าอะผมคิดว่านะ แล้วก็มีส่งของลูกช่อง rapid ผมต้องเก็บเอาไว้ในทีม end game ผมอยู่แล้ว pass presence อาร์เซนอลผมต้องมีลงได้ซ้ายขวาด้วยนะครับ เพื่อนๆได้มาก็เอาไปเล่นกันได้นะ แต่เคมอะไรดีเหรอ เดี๋ยวผมหาแบบฮอกเหรอ เขาบอกฮอกก็ฮอกก็ได้นะ max ตรง shooting ตรงนี้แล้วก็เพิ่ม physical มานิดนึง ใช้ลำบากบอกเลยช่วงนี้ SBC ดีๆเต็มเลย อ่ะ ไป โอ้โห ลิเซ่ยอนอันเน่ลิเซ่ let's go อุ้ย ไม่มีการ์ดมาตั้งแต่ตัวแบบต้นภาคกับ 87 กระโดดมาอีกที 96 เลยอะที่จะจบภาคก่อนแล้วเพิ่งจะมีการ์ดมาที่ผมเสียดายนะ จริงๆ ควรจะมีการ์ดเยอะเพิ่งมาปีแรก ยังไม่มีตัวไหนที่เข้าข่ายว่าเป็นตัว top tier สักทีนะครับ เป็นดู stat ดิ stat โหดมากเลยนะ 90 หมดเลยอะแต่ก็น่าจะยังไม่ตึงเท่าไหร่ครับ แต่น่าจะคุ้มเลยแหละ ถ้าจะเอาไปเล่นเล่นสนุกแล้วก็เท่มากๆนะครับ คือเป็นแบ็กสายเติมนิดนึงอ่ะแต่เกมรับก็พอได้แต่มันจะอืดๆไม่ค่อยลื่นมากนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ6 ฟุต 2เลย ก็ใส่ anchor ไป max ตรงนี้มาเพิ่มแล้วก็ค่า pace เกือบเต็มด้วยนะครับ trait ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าไม่น่าจะโหดมากเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้นะครับอ่ะ ไปต่อกันเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นนักเตะปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไล่ไปจากทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับอ่ะคนแรกก็จะเป็นเลนนาจากลียงหญิงแล้วเป็นการ์ดใบที่ 8 ของเธอแล้วนะครับในปีนี้ที่มาไม่รู้จะขยันมาอะไรขนาดนั้นนะ จริงๆนะผมเบื่อเบื่อจริงๆเลยนะ แต่ว่าถ้าได้ก็ต้องใช้ไปแหละ เพราะว่าก็ดูค่อนข้างโหดเลยสำหรับใครที่ขาดกองหลังนะ trait ดีมากนะครับ จริงๆดีทั้ง 4 อันเลยนะ long ball นี่ก็เป็นอันที่ค่อนข้างดี แล้วก็เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ตัวเล็กเลยนะครับ6 ฟุต 2เลยนะครับ ตัวนี้สูงมากๆ สูงกว่าไอ้ว่ามีมวยอีก แล้วก็น่าจะโหดอยู่ด้วยครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้ก็คงใส่ chem เหมือนกันนะคงจะเป็น Engine Catalyst ทั้งหมดนะครับ แต่หลายๆคนก็จะเชียร์ Engine เพราะว่าตรงนี้ตัวนี้มันจะอืดครับ เลนหนาตรงนี้มันต่ำไปหน่อยตรง AGI balance เพื่อจะเอา Engine ก็ได้นะ แล้วก็ Catalyst เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นได้เลยนะวันนี้ก็500,000กว่าอยู่เลยครับ โอเค ไปต่อเอ็นคุณครู อุ้ยรูปสวยจังเลย มีลูกโป่งสีฟ้าด้วย มันเอาลูกโป่งอันนี้ไปมันยิงเข้าแล้วมันเป่าลูกโป่งไปแล้วเหรอ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันลงไปเล่นตอนไหนให้เชลซีเนี่ยผมอยากรู้มากนะ มึงเล่นตอนไหนวะ มีเป่าลูกโป่งแล้วเหรอ ผมไม่คุ้นเลยวะ ก็โหแน่นอนนะครับสำหรับเอ็นคุณครูนะ skill 5 weak 5อยู่แล้วเล่นกลางรุกแบบสวยๆเลยกองหน้าปีกซ้ายปีกขวาได้หมดแล้วมี finesse shot อีกนะครับก็ไปโยเองนะ ก็ดีเลยใบนี้นะครับ เป็นแฟนเชลซีก็จัดไป perfect อย่าไปเล่น box to box นะ เห็นค่า defense อย่างนี้อย่าไปเล่น box to box นะเพื่อนๆเล่นกลางรุกเนี่ยดีแล้วนะครับ ส่วนค่า chem เนี่ยผมว่าน่าต้องใส่เป็นฮอกแหละ ใส่ฮอกนั่นแหละ จะได้ max pace max shooting ไป ไปต่อมาคอสโยเลนเต้นี่ใบนี้นี่เป็น FIFA GOAT เลยนะ ทุกปีเนี่ยแม่งจะมีการ์ดดีๆเสมอ แต่ปีนี้ดันไม่มี มีการ์ดตึงๆตลอด โดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหมว่ามันไล่มาเลยเนี่ย มันไอตัว TS ของมันก็โหดเนี่ยโหดตั้งแต่ตัวเนี้ยไล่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 มาเลย แต่ปีนี้มันไม่มีการ์ดเท่าไหร่ไอตัวเนี้ยเป็นแบ็คขวา end game ของปีที่แล้วเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ยไอยอเรนเต้นี่แหละ แล้วมันก็ยังเล่นแบ็คขวาได้อยู่ แล้วผมก็เชียร์ให้เล่นแบ็คขวาด้วยสำหรับผมนะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เล่นแบ็คขวาจะดีกว่า เล่นกลางเดี๋ยวนี้มันก็มีตัวดีๆเยอะแล้วเพื่อนๆก็น่าจะมีแบบโมดิกมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบ็คอาจจะขาดกันอยู่โยเลนเต้เนี่ยมาเล่นแบ็คได้แน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้ตัวเล็กครับเพื่อนๆ6ฟุตเลยแล้วก็เร็วมีความเร็วค่า defense ก็ดีด้วยก็ใส่ anchor ไปมันก็จะเล่นแบ็คแบบ perfect มากๆนะแต่ trait อาจจะ ไม่ได้มี trait เกมรับมากแล้วก็ส่งทะลุช่อง rapid เล่นเลยผมว่าก็ใช้คุ้มอยู่นะสำหรับตำแหน่งแบ็คนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมว่าจะซื้อมาเล่นเหมือนกันแต่ถ้าราคาแค่นี้น่าจะเปิดกันได้แหละแล้วก็เอาไปลองเล่นแบ็คกันดูแล้วกันนะสำหรับใบนี้นะครับไปต่ออาดาม่าตาโอเร่ก็ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นปีกจริงๆก็เล่นได้แน่นอนนะครับว่าใส่ finisher นะถ้าเล่นปีกเพราะ pace มัน99อยู่แล้วมันก็จะเหมือนเดิมอ่ะอาดาม่ามันก็เร็วหนาดีอ่ะมันก็เป็นตัว bug ตัวหนึ่งแหละแต่มันยิงไม่ค่อยคมครับมันชอบยิงออกอ่ะเน้นเล่นสนุกแล้วก็เท่อย่างเดียวอ่ะนะก็เอาไว้เป็น super sub เปลี่ยนเล่นได้แล้วหรือจะ sub มาเล่นแบ็คขวาผมว่าโอเคตั้งแต่ตัวไอ้นี้นะตั้งแต่ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยที่ออกมาปีตอนต้นภาคอ่ะ sub เล่นแบ็คขวาเติมมันดีแต่การมันลงแบ็คขวาไม่ได้ ต้องไปลง RM แล้วปรับลงมาเล่นเอาแต่ก็อย่าเลยใช้โยเลนเต้เมื่อกี้เหอะ <laughs> อ๋อ นั่นแหละใช่ใช้โยเลนเต้เถอะแต่จะเก็บเอาไว้ฮ่าๆอันนี้ก็ไม่ติดเลยนะครับถ้าเล่นแนวรุกก็ finisher แล้วกันแต่ถ้าจะเล่นเป็นแบ็คขวาจริงๆเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เพื่อนๆก็ใส่ backbone แล้วกันนะครับจะได้เพิ่มค่า long pass ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ boost defense ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะไปต่อเหลืออีก4ใบนะเหลือตึงๆทั้งนั้นเลยขอเริ่มเป็นคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโตดิโบจากทีมเวสต์แฮมนะย้ายมาแล้วนะครับจากอยู่นี้ตอนนี้ย้ายมาเวสต์แฮมแล้วแล้วก็รับขวัญด้วยการใหม่แล้วไม่มีรูปแน่นอนนะพวกการเพิ่งย้ายเหมือนเฟลิกอะมันเพิ่งกลับไปเป็นแอตมาดริดไม่มีการรูปไม่มาแต่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ stat สวยดีนะ stat 97ดูเหมือนจะโหดดีนะแต่ไปเล่นจริงๆผมไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงแต่ถามว่าไอ้ aerial กับจิ้งจอกเนี่ยไม่มีจิ้งจอกเงินก็ไม่มีแต่มี aerial เงินอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับใบนี้นะก็ไม่น่าแพงเท่าไหร่ครับเพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูได้นะใส่ shadow แล้วกันเนี่ยนี่ max pace ตรงนี้ไปเลยก็น่าจะเป็น move ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเดี๋ยวนี้กล้องหลังช่วงท้ายภาคก็ weak foot 5ดาวหมดแล้วส่งได้2เท้ากันเกือบทุกใบแล้วนะครับก็สะดวกใช้ตรงไหนก็จัดเลยนะมีมงกุฎเกือบหมดเลยด้วยนะครับไปต่อซากิน่าคาชาหลุยเป็นการ์ดเวอร์ชั่นใบที่8แล้วอ่ะปีนี้ลูกหลักจริงๆนะครับซากิน่ามาอีกแล้วนะครับตอนนี้เป็นตัว 99 ไปเลยนะแต่ถามว่าจะดีกว่าเดฟี่ดีกว่ากิลมาโดดีกว่าเตโอไหมผมว่ายังนะ ตัวมันเล็กอะช่วงนี้ก็เล่นลำบากอะเจอฮาเล่นโขกกันกระจายหัวแตกอีก แต่ก็น่าจะเล่นสนุกดี มี whip pass จิ้งจอก quick first step dead ball ด้วยนะ dribbling 99 pace 99 แบบเดือดเลย ต้องใส่ chem อะไรเหรอ Sentinel เหรอได้ Sentinel ดีสุดมาเพิ่มตรงนี้ถ้าจะเล่นอ่ะนะ เล่นได้แน่นอนนะเพื่อนๆ ไปต่อเอ็งโกโลกองเตอู้ ตัวนี้เป็นการ on pack นะ แต่ไม่เห็นมีขายสักใบหนึ่งเลย มาอีกแล้วนะครับ The King กองเต้ผมว่าตัวนี้แหละ น่าจะเป็นตัวที่แบบเพื่อนๆจะอยากใช้แล้วจริงๆ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ย มันมา skill 2 weak 3เพราะ weak foot 3ดาวกองกลางมันเล่นยากไง แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันได้ลบจุดอ่อนตรงจุดนั้นออกไปแล้วนะครับ trait เปลี่ยนด้วยนั้นน่ะบูเชอร์หาย แล้วเอา pace proven ใส่เข้ามาให้แทน แล้วก็ตี weak foot skill move weak foot ขึ้นมา แต่ stat บวกไม่เยอะนะจากตัว Team of Tournament ที่มาล่าสุดเอาตัวนี้ผมว่าดีแล้วถ้าอย่างนี้ ใช่ ดีแล้ว ค่า defense 98 อยู่แล้ว อย่างนี้ต้องใส่ chem อะไรอ่ะมีคนเชียร์ใส่ basic ก็ได้นะ เพราะว่า sprint speed ตรงนี้มันตกนิดนึง แล้วก็ได้เพิ่มทั้งค่าส่งค่าอะไรแบบค่อนข้างสมดุล แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเล่น CDM แท้ๆจริงเอา Anchor ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม strength ให้มันเต็มไปเลย แล้วก็ได้boost ตรง heading ตรงนี้มาอีกนิดนึงด้วยนะครับสำหรับกองเต้นะกลางรับตัวจบที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้นะ แต่ถามว่าจะดีกว่ายายาตูเล่วิเอล่าไหมก็ต้องบอกว่า ยัง <laughs> ตัวมันเล็กไปนิดนึง ช่วงนี้ก็ตัวเล็กเสียเปรียบอะเพราะว่าผมมันรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่กองหลังอะตรงสูงกลางรับตรงสูงด้วยมันช่วยกันลูกหม่งได้เยอะครับ เดี๋ยวนี้ก็โดนเปิดกันเกือบหมดอะเนาะพูดถึงอะถ้าไม่มีตัวใหญ่มันจะชนกลางสนามได้ไงบางทีแบบไปจ้ากับฮาแลนด์อย่างเงี้ยมันชนไม่ขาดไงตัวเล็กๆอะแต่ว่าก็น่าจะดีอยู่ดีนะครับ ถ้าใครจะใช้นะ แล้วก็ใบสุดท้ายของคลิปวันนี้นี่ขอมาปิดท้ายเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดละสำหรับนักเตะปกตินะครับซอนฮึงมินเย้ผมไม่ติดเลยนะสำหรับซอนฮึงมินเป็นนักเตะสเปอร์คนนี้ที่ผมจะใช้แน่นอน ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ตัว 96 นี่อยู่กับผมนานมากนะครับ ตัวนี้เป็น 99 ไปเลย แล้วก็บอกเลยว่าลบจุดอ่อนของซอนที่เคยมีก่อนหน้านี้ออกไปหมดแล้ว เหมือนสร้างมาจากคอมพิวเตอร์ skill 5 weak 5 technical rapid first touch finesse shot trait แม่งก็ดี pace 99 shooting 99 เพื่อต้องการอะไรอีกครับ ไม่รู้จะต้องการอะไรกับมันอีกนะสองเท้าอยู่แล้วด้วยพร้อมความเท่แล้วคนเอเชียต้องใช้นักเตะเอเชียอยู่แล้ว แน่นอนส่วนค่า chem เนี่ยผมไม่ได้คิดเอาไว้เลยเมื่อก่อนมาใส่ engine ครับ เพราะว่า pace มันไม่เต็ม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ pace มันล้นแล้วไงอย่างนี้ต้องใส่ engine อยู่อีกเหรอ ถ้าใส่ engine มันได้balance 99 ครับ ตรงนี้ที่ผมเห็นเลยนะ แต่ basic ก็ได้ แต่ basic จะไม่ได้เพิ่ม strength แค่นั้นเองก็คงได้แค่นี้เพราะมันไม่รู้จะใส่อะไรแล้วมันแทบเต็มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 10 กว่าล้านเช่นเดียวกันสำหรับซอนนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเอาไปเล่นปีกซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวจบเลยนะ เพราะว่ามันเร็วแล้วอะเมื่อก่อนซอนมันไม่ค่อยเร็วใช่ไหมตัวเก่าเนี่ยมันแบบ pace ไม่เต็มอะไรไม่เต็มค่า dribbling มันก็ไม่สูงไง ตัวนี้มันก็มาแบบลื่นปื๊ดเลยทีนี้ แล้ว finesse shot ซอนก็ยิงคมอยู่แล้วเหมือนซาร่าเหมือนกันเลย ดีเลยอะเล่นกองหน้าก็ได้ปีกซ้ายก็ได้ เออ ชอบตัวนี้ชอบนะ Futties Team 5 นี่เอาไปเลย 10กะโหลกสำหรับผมนะ ถ้าเทียบกับ week ที่แล้วนี่ดีกว่าเดิมเยอะเลยเดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกทีนะเพื่อนๆ ดีมากเลยนะเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้เดี๋ยว week ที่แล้วมันมีใครมาวะ เออด็อกบาร์แบบซาว่า ชาร์ลอตเบโตมอร์แกนอะไรอย่างเงี้ยยัง นี่ big name อย่างนี้ เออ ดีเลย ซอนฮึงมินอย่างเงี้ยลูซิโอ แต่จริงๆมันจะไปดีตรง SBC ด้วยมีอูซงอูเซอะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะสำหรับ week นี้เบคแฮมอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับเพื่อนๆก็จะครบทั้งหมดแล้วนะสำหรับการในช่วงเทศกาล FUTTIES Team 5ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวดีตัวแจ่มตัวที่อยากได้กันเลยนะเปิดไปเรื่อยๆ82 84 85 Exchange ลุยกันไปต้องได้ตัวดีเข้าทีมกันบ้างแหละนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็คงมี SBC Objective มาให้ทำต่อจากนี้นะเดี๋ยวผมจะไปจัด SBC แน่นอนไอ้2ตัวนั้นนะอูเซกับโอเดกาแต่ว่าผมคิดว่าน่าทำทั้ง2ตัวนะเดี๋ยวไงก็ฝากเพื่อนๆรอดูในคลิปถัดไปที่จะลงในช่องแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์เลยนะเป็นประโยชน์กันยังไงคอมเมนต์กันหน่อยอยากได้ตัวอะไรมากสุดกับคอมเมนต์กันหน่อยก็จะดีใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ